การป้องกันโรค เอ เอส เอฟ และโรคอื่นๆ เช่น พี อาร์ อาร์ เอส และ Circovirus คือสิ่งที่ฟาร์มต้องใส่ใจ เพราะโรคเหล่านี้อาจทำให้ฟาร์มของคุณขาดทุนได้มาก หากโรคต่างๆ อย่าง เอ เอส เอฟ ติดเชื้อในฟาร์ม เราจะสูญเสียมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนแม่สุกรและลูกสุกรที่ตาย กรณีป้องกันเมื่อเกิดการระบาดของ เอ เอส เอฟ รอบฟาร์ม อัตราการใช้ Protect วี ดี เก้าห้าศูนย์ จะต้องใช้ที่ ห้า กิโลกรัมต่อ หนึ่ง ตันอาหารของแม่พันธุ์ ไม่เพียงแต่ เอ เอส เอฟ Protect วี ดี เก้าห้าศูนย์ ยังช่วยลดโรค พี อาร์ อาร์ เอส และ Circovirus ที่อาจเกิดขึ้นในฟาร์มได้ด้วย การใช้ Protect วี ดี เก้าห้าศูนย์ ช่วยป้องกันโรค ลดต้นทุนการใช้วัคซีนและยาที่แพง รวมถึงลดการสูญเสียจากการติดโรค ทำให้ อาร์ โอ ไอ สูงขึ้น Protect วี ดี เก้าห้าศูนย์ ช่วยให้ฟาร์มของคุณมีการป้องกันที่มีประสิทธิภาพจากโรคต่างๆ ด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับการสูญเสียจากโรค ผลที่ได้จากการที่แม่สุกรปลอดโรคจะทำให้ผลผลิตดีเพิ่มขึ้นมากกว่านี้หลายเท่า